วิธีรักษาแผลเป็นลบรอยแผลเป็นให้ได้ผล วิธีรักษาแผลเป็น และวิธีลบรอยแผลเป็นให้ได้ผล รวบรวมสูตร วิธีการแก้แผลเป็นให้กลับมามีผิวเรียบเนียน ชนิดของแผลเป็น 1. แผลเป็นที่แบนราบ แต่มีสีที่อ่อนกว่าหรือเข้มกว่าสีผิวปกติที่วนอยู่รอบๆ 2. แผลเป็นที่มีการดึงรั้งของผิวหนังทำให้ผิวมีความบิดเบี้ยว ตามแรงดึงรั้งของแผลเป็นเกิดเป็นผังผืด 3. แผลเป็นที่มีความนูนหนา มีขอบเขตชัดเจนอยู่บนตัวแผล ไม่ขยายขอบออกจากแผล แผลอาจมีขนาดเล็กลงได้เอง 4. แผลเป็นชนิดคีลอยด์มีความนูนหนาที่ลุกลามออกนอกตัวแผล มีลักษณะนูนแข็งเห็นชัดเจนจากผิวหนังปกติ และลามออกไปยังผิวหนังบริเวณข้างเคียง ตัวแผลมักนูน เหนือผิวหนังปกติตั้งแต่ 4 มิลลิเมตรขึ้นไป แผลเป็นจะไม่ยุบหายไปเอง มักพบแผลเป็นคีลอยด์บริเวณต้นแขน หู หัวไหล่ ผิวบริเวณหน้าอก วิธีการรักษาแผลเป็น 1. การใช้ยาแก้แผลเป็น ซึ่งจะช่วยให้แผลมีสีจางลง หรือเบาลงได้ แต่ต้องใช้เวลานาน 2. การใช้แผ่นเจลซิลิโคน ติดบนแผลเป็น ช่วยลดการขยายตัวของแผล ลดการสูญเสียน้ำ ออกจากบริเวณรอยแผล มักใช้กับแผลเป็นที่เป็นใหม่ๆ โดยปิดทับแผลมากกว่า 12 ชั่วโมงต่อวัน อาจใช้ระยะเวลานาน 4-6 เดือน ไม่ควรใช้ขณะเป็นแผลเปิด 3. การฉีดยาสเตียรอยด์ทำให้แผลเป็นแบนราบ ซึ่งใช้เวลาไม่เท่ากันขึ้นกับขนาดแผลเป็น หากมีแผลเป็นขนาดใหญ่จะใช้เวลานาน 4. การฉีดฟิลเลอร์ ใช้สำหรับแผลเป็นที่เป็นรอยบุ๋ม จะเห็นผลอยู่ประมาณ 6-8 เดือน หลังจากนั้นก็ต้องมาฉีดเพิ่ม เพราะสารสังเคราะห์ที่ฉีดเข้าไปในรอยบุ๋มจะยุบตัวลงเอง 5. การสักสีผิว แพทย์จะสักสีเข้าไปในแผลเป็น ถ้าผู้ป่วยผิวสีขาว จะใช้สีขาวในการสัก ถ้าผิวสีแทนจะใช้สีแทนในการสัก 6. การลอกผิวด้วยกรดผลไม้ วิธีนี้เหมาะกับแผลเป็นลักษณะตื้นมากๆ 7. การเลเซอร์แผลเป็น การเลเซอร์จะทำลายเนื้อเยื่อผิวที่นูนให้เรียบขึ้น 8. การฉายรังสี เป็นการทำเพื่อไม่ให้แผลเป็นนูนมากขึ้น 9. การทำ IPL Intense Pulse Light เป็นการใช้พลังงานของแสงไปทำให้เนื้อเยื่อที่เป็นผังผืดเกิดการเรียงตัว ได้เป็นระเบียบทำให้แผลมีขนาดเล็กลง การรักษาต้องทำอย่างต่อเนื่องและใช้เวลานาน 10. การใช้ความเย็น ซึ่งอาจเป็นไนโตรเจนเหลว จี้บริเวณแผลเป็น เหมาะกับแผลเป็นที่นูนหนา ความเย็นจะทำให้เกิดภาวะถุงน้ำและเกิดการแตกสลายไป 11. การผ่าตัดเอาแผลเป็นเก่าออก แล้วเย็บแผลใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง การผ่าตัดแก้ไขจะทำเมื่อแผลเป็นนั้นสมบูรณ์เต็มที่แล้ว อาจต้องผ่าตัดนำผิวหนังส่วนใดส่วนหนึ่งมาปิดแก้ไขแผลเป็นเดิม การผ่าตัดจะต้องทำโดยศัลยแพทย์ ชนิดของยาแก้แผลเป็น 1. ยาทาแบบครีม เป็นยาทาที่มีส่วนผสมของน้ำมันมากกว่าน้ำ จึงทำให้เนื้อครีมมีความเข้มข้นสูง ยาประเภทนี้เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้ง 2. ยาทาแบบเจล มีส่วนผสมของน้ำเป็นหลัก มีส่วนผสมของน้ำมันในปริมาณน้อยหรือไม่มีเลย ทำให้ซึมลงสู่ผิวได้ง่ายและรวดเร็วกว่า ยาทาแบบครีม เหมาะสำหรับคนที่ผิวเบาบางหรือแพ้ง่าย แต่ไม่เหมาะกับคนที่ผิวแห้ง การทายาควรทาในขณะที่ผิวกำลังเปียกชื้น เช่นหลังล้างหน้าหรือหลังอาบน้ำ เพื่อให้ยาซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว อาจทายาวันละ2 ครั้ง หลังจากอาบน้ำเช้าเย็น การทายาบ่อยเกินไป ไม่สามารถรักษารอยแผลเป็นให้หายได้ 100% หากรอยแผลเป็นจางลง แล้วสามารถหยุดใช้ยาได้ หลังจากได้อ่านกันแล้ว ใครที่กำลังประสบปัญหามีแผลเป็นอยู่ก็ลองเลือกสักหนึ่งวิธี ในการแก้ปัญหาแผลเป็น แต่เป็นไปได้ยากมากที่แผลเป็นจะหายไป 100% แต่อาจจะจางลงได้ แต่ต้องใช้เวลาในการรักษาเป็นระยะเวลานาน อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ